อสสบายดีเนาะนี่เขสิไปใส่กันแล้ววันนี้เดินทางไกลเลยไปเที่ยวเลยสบายดีทุกคนไปหมดซิทไปเที่ยวไกลอยู่วันนี้ต่างจังหวัดต่างจังหวัดไป อาสไปไยทำเภอถาดนะ่ากต้ไปกระพสาวงามเนระตอนะนี้ก็เดินเดินทางมาหอดหมอศิษย์แล้วนะสี่ตัวเรียบร้อยแล้ว หัวซัดเสร์ฟใส่ทัวรนะ์ไปลงอำเภอถาดถาดพนมกำลังเซลฟี่อยู่กันนะเป็นได้ับวันนี้ห้าสิพากันไปใส่ี่มมีสิพากันไปเที่ยวกันยาว พาไปเที่ยวเที่ยวไปเที่ยวเป็นยังไดงคุ้ยซึกเป็นยังไงตื่นเต้นใช่ปะตื่นเต้นผัวพาไปเที่ยวครั้งแรกเื็นเต้นแห้งเป็นอายเป็นนอ้องกล้องเป็นนายกล้องเ ยังอ่อเราลดลดออกอะ่ะลดประมาณทุ่มหุ่มเข่งผมว่าหนึ่งทุ่มสามสิบนาทีหรือว่าเจ็ดโมงสามสิบนาทีอหนังรอไปอีกนานและไหนสักพักหนตะห่อนกันเจะไปหาเนี้ยมากิน ยินไม่ถือเซเนี่สิไปย,ยังไปขาดน,นะสิไปย,ยังก็ไปเที่ยวไป,ไปเทียเท่ยวแม,มนบ้าไปเที่ยวแมนสิไปมองได้แน่เที่ยว่ะ ก็เคยไปเที่ยวจ็เคยไปก็อซื้อกว่าไอ้กล้องอ่าเดี๋ยวสิพาไปสิพาไป็ไปหลอกน้องเซียเป็นหลอกมอุมไหนอนะ่าแต่วมาถ่านหลดออกเนาะถ่านหลุดหนองนึงรอบไปจกักพาพลุม <ừ. S 2> ตามไปได้เด้อพี่น้องเด้ยอยพยอยากไปเด้อแต่ยังไม่หูจุดเที่ยวพอ <ừ. S 2> บอกเคยไปจา้าเพื่อ ตอนี้กับเวลาห้าโมงเนาะหาโมงหา้านาทีรอบและสองสมปโงหมดเลยเนอบันนี้เนาะเอาไว้ตอนสิขึ้นรถนะตอนสีนออกนะถึงมันพอกันอีกแค่นี้